โอ้แม่เจ้า มะม่วงยักษ์โอ้ เบิ่มเลย โอ้ โหครับ โอ้โห มันจะโตไปถึงไหนเนี่ย จะดูน้ำหนักฮะ แต่ประมาณโลครึ่งน่าจะได้ครับโลครึ่ง ลูกเบิ่มครับดูกำปั้นผมครับ ผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับ นะฮะ ลูกเบิ่มเลยนะครับ โลครึ่งเป็นอย่างน้อยครับ แต่มะม่วงอะไรไม่รู้นะครับตัวนี้ โอ้โหแต่มันใหญ่จริงครับ กำลังน่ากินเลยครับ โอ้โหมะม่วงอะไรก็ไม่รู้พอดีไปซื้อในที่ตลาดนะครับ จะใหญ่ไปถึงไหนครับ เดี๋ยวเรามาปอกดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ดูเม็ดมันจะใหญ่หรือเปล่า โอ้โหน่ากินมาก โอ้ยน่ากินลองดูเอาไปปอกดูครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาปอกดูเนื้อข้างในนะครับ โอ้โหมีคมแล้วกัน นี่ครับ ลูกเบอเริ่มเลย มะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ อันดับแรกชิมก่อน โอ้โห เน่าอีกครับโอ้โหลักกี้เลยโอ้โหเน่าอีก แล้วก็โอ้โหเน่าอีกโอ้โห เดี๋ยวเราลองชิมตรงนี้ดูครับ ชิม มาดูรสชาตินะครับจะเป็นยังไง
Yeah!
อืมมัน อืม อืมอร่อยครับอร่อย อร่อย แต่เสียดายตรงนี้เน่านะครับเน่า เฉือนทิ้งเลย อืม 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 เก็บกินเสียดาย อืมอืม หลุดอีกแล้ว อืม กิน อืม อร่อย มันมันทำทำ แต่เสียดายเน่าคนหนึ่งแต่ตอนนี้กินได้ อืม อืม อืมอร่อย โอเคครับ ก็ อร่อย เดี๋ยวเราจะเอาไป แจกกันกินนะครับโอเคครับสวัสดีครับ